ข่าวของหลุยส์ ดิอาซแนวรุกหงส์แดงลิเวอร์พูลยังมีมาให้เราติดตามกันเรื่อยๆ อย่าเพิ่งรีบเบื่อไปก่อน เพราะกรณีนี้ถือเป็นข่าวที่สำคัญของนักเตะหงส์แดงเราที่เราต้องคอยติดตามและคอยให้กำลังใจตัวเขา โดยหลุยส์ ดิอาซถูกเตือนไม่ให้เดินทางไปโคลอมเบียในขณะที่เจ้าหน้าที่กำลังตามหาคุณพ่อของเขาที่ถูกลักพาตัวอยู่ในขณะนี้ ดาวเตะวัย 26 ปี ได้รับแจ้งว่าเพื่อความปลอดภัยของตัวเขาเองนั้น ตามแหล่งข่าวใกล้ชิดของครอบครัว ดิอาซได้รับข่าวร้ายเมื่อคุณพ่อและคุณแม่ของเขาถูกคนร้ายที่พกอาวุธ ลักพาตัวไปจากบ้าน ที่เมืองบาลังกัสเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาทำให้ตอนนี้เจ้าตัวไม่มีชื่อในเกมพรีเมียร์ลีกที่หงส์แดงเปิดบ้านถล่มนอตติงแฮมฟอเรสต์ ในวันถัดมา ต่อมาเมื่อมีการยืนยันว่ามีการพบเจอซิเลนิส มาลูลันดาคุณแม่ของลุยดิอาซแล้ว โดยเธอไม่มีอันตรายและไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด วิกเตอร์ เมดินา เพื่อนของครอบครัวดิอาซบอกกับโฮเซ่ ฮูโก อิเยล่า นักข่าวว่ากาเบรียล พี่ชายของดิอาซเป็นผู้นำการค้นหา ซึ่งอิเยล่ารายงานเพิ่มเติมด้วยว่าลุยดิอาซได้รับคำแนะนำจากครอบครัวและเจ้าหน้าที่ของประเทศโคลอมเบีย ไม่ให้เดินทางกลับยังประเทศ วิลเลียม เรเน่ ซาลามังกา รามิเรส เจ้าหน้าที่ตำรวจแห่งชาติได้ยืนยันเมื่อวันอาทิตย์ว่าเขาได้พูดคุยทางโทรศัพท์กับทางนักเตะแล้ว พร้อมมีการตั้งรางวัล 40,000 ปอนด์มอบให้ผู้ที่สามารถชี้เบาะแสหรือรายละเอียดเกี่ยวกับคนร้ายด้วย เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา ฟรานซิสโก บาโบซา อัยการสูงสุดของประเทศโคลอมเบีย เชื่อว่าพ่อของลุยดิอาซอาจถูกพาตัวไปยังเวเนซุเอลาแล้ว แต่รามิเรสบอกว่าเขาได้รับแจ้งว่าพ่อของอดีตดาวเตะปอร์โตนั้นยังอยู่ในดินแดนของประเทศโคลอมเบีย ตำรวจนั้นมีการคาดการณ์ว่ามีคนอยู่เบื้องหลังของการอุ้มครอบครัวของลุยดิอาซในครั้งนี้ การค้นหาตัวพ่อของหลุยส์ ดิอาซก็ยังคงดำเนินต่อไป โดยมีการตั้งสมมติฐานว่าคนร้ายอาจต้องการนำตัวพ่อของแข้งหงแดงออกจากประเทศโคลอมเบียเพื่อข้ามพรมแดนไปยังเวเนซุเอลา สถานการณ์ล่าสุด นายพลอเลฮานโดร ซาปาตา ผู้บังคับการตำรวจ โดยกล่าวว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้นั้นอาจมีการวางแผนไว้ล่วงหน้า และเป็นไปได้ว่าจะมีบุคคลอยู่เบื้องหลังการกระทำในครั้งนี้ นายพล ซาปาตาได้กล่าวกับ เซเมนาสื่อของประเทศโคลอมเบียว่าเราได้ทำการตรวจสอบหาบุคคลที่คาดว่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ในครั้งนี้ เมื่อเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น โดยทั่วไปแล้วจะไม่มีทางเกิดขึ้นเอง นั่นหมายความว่ามีการวางแผนเอาไว้ล่วงหน้า และได้มีการล่อลวงคนให้กระทำการดังกล่าว พวกเขามีเป้าหมายไปที่ครอบครัวของดิอาซและมีอีกกลุ่มหนึ่งที่เข้ามาพาตัวไป ซึ่งเป็นสิ่งที่เราทำการสืบสวนอยู่ โดยนายพลซาปาตายังได้กล่าวเสริมอีกว่ามีความเป็นไปได้ที่พ่อของดิอาซอาจถูกจับข้ามพรมแดนไปแล้ว เท่าที่เราทราบตอนนี้คือการลักพาตัวเกิดขึ้นลากัวจิล่าซึ่งใกล้กับชายแดน ในตอนนี้เรายังไม่มีหลักฐานใดๆในการจะชี้ชัดว่าพวกเขาได้ข้ามพรมแดนไปแล้วจริงๆ เรายังไม่สามารถยืนยันถึงเรื่องนี้ได้ แต่เราจะไม่ตัดเรื่องนี้ออกจากความเป็นไปได้ทั้งหมด มันเป็นวิธีการที่เป็นไปได้มากที่สุดที่คนร้ายจะหาทางหลบหนีออกไปที่นั่น นายพลซาปาต้ากล่าว โดยเพื่อนๆอาจจะเบื่อกับข่าวนี้ หรืออาจจะคิดว่าข่าวต่างๆอาจมีข่าวปลอมออกมาเพื่อปั่นหัวแฟนบอลหงแดงลิเวอร์พูลหรือคนที่ติดตามข่าวของเรื่องนี้ แต่สำหรับผมการติดตามข่าวถือเป็นการที่เราได้ติดตามตัวนักเตะที่ตัวผมเองนั้นชื่นชอบและเป็นนักเตะของทีมหงแดงลิเวอร์พูล เพราะเรื่องของครอบครัวเขาที่ถูกลักพาตัวนั้นถือเป็นเรื่องที่รุนแรงและละเอียดอ่อนต่อสภาพจิตใจ ตัวเขาเองนั้นต้องการกำลังใจอย่างมาก สิ่งที่เราทำได้คือการนำเสนอข่าวที่มีมูลความจริง หรือการนำเสนอข่าวให้กับแฟนๆหงแดงลิเวอร์พูลทราบถึงความคืบหน้าในคดีนี้ ข่าวสุดท้าย ประธานาธิบดีกุสตาโว เปโตร ประกาศระดมกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจและทหารเพื่อออกตามหาคุณพ่อของหลุยส์ ดิอาซอย่างเต็มกำลัง และได้สั่งปิดพื้นที่ต้องสงสัยเพื่อตามหาคุณพ่อของหลุยส์ ดิอาซให้ได้ตลอดจนมีการตั้งรางวัลนำจับ 40,000 ปอนด์หรือราว 1.8 ล้านบาท มอบให้กับผู้ที่สามารถแจ้งเบาะแสหรือรายละเอียดของคนร้ายให้รับทราบด้วย พร้อมกันนี้บาโบซาเผยด้วยว่ารัฐบาลโคลอมเบียติดต่อขอความร่วมมือจากประเทศเวเนซุเอลาเพื่อนบ้านที่มีชายแดนติดกันเพื่อขอให้กำลังของเวเนซุเอลาช่วยเป็นหูเป็นตาให้อีกแรงเนื่องจากได้รับแจ้งข้อมูลว่ามีความเป็นไปได้ที่คนร้ายจะพาคุณพ่อของหลุยส์ ดิอาซออกนอกประเทศไปยังประเทศเวเนซุเอลาตามที่เป็นข่าวก่อนหน้านี้